เฮ้ย <coughs> เป็นไปได้เหรอวะ กูไม่ได้เล่น4v4นานนี่ กูไก่ขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่ใช่เล่น 4v4 หรอกไอ้เหี้ย มึงไม่เล่นเกมเลยแหละ หาแค่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ไง ถึงจะลัดคิวเพื่อนก็ช่างเถอะ อยู่ข้างบน2ตัวเพื่อน
First blood.
เฮ้ย มึงยิงเข้าหัวกูเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าวะ อีเหี้ยนี่ก็มัน โอ้โห ซ้ำมา damage หรือเปล่าวะ ไม่เคยได้ damage หรือเปล่าเพื่อน <coughs> กลัวเพื่อนด่าเหรอ damage น้อยเหรอ
ช่วยด้วย
เฮ้ย เออ ว่าแล้ว
Double kill.
เพื่อน
ช่วยด้วย
เอาดิ เพื่อนกูพลิกได้อ่ะ
หวานเจี๊ยบ ขอบคุณนะ
อาจจะหยาบๆนิดหน่อยนะทุกคนขอโทษด้วย ผมเล่นไก่มากเลยอ่ะ ผมไม่ได้เล่นหลายวันอ่ะ ไม่ได้เล่นเกมเลยอ่ะ ผมดูแข่งไง เพราะผมดูแข่ง3วันติดอ่ะ ดูแข่ง3วันติด ทีนี้อ่ะมัน กว่าแข่งมันจะหมดอ่ะ กว่าแข่งมันจะจบ ผมก็อันนั้นแหละ มันก็ 4-5 ทุ่มแล้วใช่ไหม มันก็เลยแบบไม่ได้เล่นเลยทีเนี้ย โอ้โหเพื่อน
First blood.
ไม่โทษเพื่อนหรอก ไม่โทษเพื่อนหรอก กูไก่เองแหละไอ้เหี้ย ดูนี่ พอไปนี้ไม่เห็นนะเนี่ย พอกูนั้นแล้วเห็นดีจังวะ หมายถึงศัตรูอ่ะ พอเป็นกูแล้วเห็นดีจังวะ เออ เหลือตัวเดียวนั่นไง ไม่เห็นเหรอเพื่อนซ้ายมือ
Double kill. Triple kill.
นี่ไง นี่ไง
Ace.
ให้เพื่อน เพื่อนแบกกูต้องแบกเพื่อนดิวะมา ผมเอาดีแล้วผมเอาดีแล้ว ดีตลอดแหละ แต่ไม่เคยได้ ดีตลอดไม่เคยได้ ดีอย่างเดียว
First blood.
โหไอ้นี่มันเอากูตลอดเลยวะเฮ้ย มันหลายเทื่อแล้วนะ
Double kill.
ฮะ มันไปไหนอะ เห็นละ
Double kill.
เฮ้ย <coughs> แต่กูได้สไนสองกระบอกด้วยไงประเด็นนะ
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
จะไก่แค่ไหนมาดูกัน จับปืนซัดยังไม่มั่นเลยอ่ะ
นัดเดียวจาด
ได้คิวเดียวอ่ะ <coughs> ซีซั่นนี้ ไม่ได้ดันขึ้นอะไรมาสเตอร์เลยอ่ะ ไม่ได้เล่นหลายวันมันเลยไก่ๆยังไงไม่รู้
First blood.
เติมยาก่อน หวังว่าเพื่อนเราจะไม่ในอันนั้นนะ อ้าว ตายหมดนะแบบเนี้ย
Double kill.
หมายถึงเราก็ตายมันก็ตายนั่นแหละ โอ้โห แค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวผมไปฝึกฝีมือขึ้นมาก่อน